สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชื่นทำอะไรดี ผัดกะเพราค่ะ ผัดกะเพรา อะไรนะ ซี่โครงหมูอ่อนแล้วก็ปีกไก่ที่พี่ชื่น ตุ๋นไว้นะคะ ตุ๋นไว้จนนุ่มแล้วนะคะ ที่พี่ชื่นแบ่งเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ และ <coughs> อันนี้ โอ้ยฉุน ขออนุญาตเติมน้ำหน่อย แล้วก็ คือเป็น คือเป็นพริกที่เราใช้ผัดกะเพราทั่วไปนะคะ แต่คือพริกตัวนี้ <coughs> พริกตัวนี้พี่ชื่นเอาไปคั่วก่อนนะคะ พริกขี้หนู เฮ้ย <coughs> ขอโทษค่ะ พริกขี้หนูแห้ง ที่กับพริกเม็ดใหญ่ใช่ไหมคะ พี่ชื่นเอาไปคั่วจนแบบคั่วจนหอมดีแล้วนะคะ แล้วพี่ชื่นก็เอาตำกับกระเทียม กระเทียมพี่ชื่นไม่ได้ตำจน ละเอียดมากนะคะ ตำแบบว่าพอสมควรนะ พอที่ว่าเราอยากจะ กินกระเทียมที่มันเป็นเม็ดบ้างอะไรบ้างแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะเนี่ย กินกระเทียมที่ว่า แหมให้มัน กินกรุบกรับกรุบกรับนะคะ อันนี้พี่ชื่นไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ พี่ชื่นผัดแต่น้ำกับน้ำเฉยๆ อันนี้พี่ชื่นจะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหนึ่ง ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ ฉุนมากเลย <laughs> มีเพื่อนๆบอกว่าพี่ชื่นพูดอะไรไม่รู้งิ้วงิ้วงิ้วฟังไม่รู้เรื่อง วันนี้ดังละ แต่ก็ยังกลับมาเป็นไข้หวัดอีกนะคะเนี่ย เซ็งเลย ฝนเพิ่งตกหยุดไปประมาณสัก4 โมงเช้าเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้เขาก็จะนุ่มดีเลยนะคะเนี่ย พี่ชื่นทำเยอะเลยแหละวันนี้ ในนี้พี่ชื่นก็จะมี เกลือป่น มีเกลือป่นแล้วพี่ชื่นจะเติมน้ำปลาลงไปนิดหนึ่ง นี่ค่ะ มีเกลือป่น สำหรับใครที่ไม่ชอบที่ว่ามันแห้งไปหรือเปล่า นี่ คิดถึงกันไหมปลาร้าสับของพี่ชื่นนี่ค่ะ พี่ชื่นจะแอบใส่ลงไปนิดนึง เพื่อ ให้คิดถึงบ้าน แล้วก็เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่ง หอมน่าดู นี่ค่ะ ของพี่ชื่นจะนุ่มนะคะ รับรองว่าไม่ต้องมี <coughs> โอ้ยโทษ <coughs> ไม่มี เน้น เดี๋ยวก็บัง เฮ้ยโอ้ย คือพี่ชื่นจะไม่มีอะไรที่แบบมันจะเหนียวให้เราเสียอารมณ์ที่แบบไปเคี้ยวหนืดหนัดหนืดหนัดนะคะเนี่ย แล้วก็จะนี่ เม็ดกระเทียม กระเทียมเราก็จะตำหยาบๆพริกเราก็จะตำหยาบๆนะคะ แต่ถ้าพี่ไอ้เพื่อนๆไม่เอาไปคั่วก็ได้แต่อันนี้พี่ชื่นเอาไปคั่วก่อนนะคะ นี่เขาจะนวลนั่นเหมือนกันหมดเลยพอเขาเข้ากันดีแล้วใช่ไหมคะนี่ค่ะ น้ำตาลทราย พี่ชื่นจะไม่ใช้ชูรสหรือว่าผงนัวเลยนะคะ จะตัดน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บผสมกันนะ คือเราอยากจะให้เขากินแบบว่า รสชาติอะไรอะ รสชาติแบบว่า เดิมๆของเขาใช่ไหมคะ เพราะเครื่องปรุงต่างๆ อย่างพวกน้ำปลาหรือว่าอะไรต่างๆ เนี่ยเขาก็ ทางโรงงานใหญ่เขาก็ผสมกันมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็ไม่ต้องอะไร น้ำตาลแต่ก็ไม่ได้หวานอะไรนะคะนี่ค่ะ คือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ใช่ไหมคะเนี่ย แล้วพี่ชื่นเร่งไฟ แล้วก็จะโห <coughs> ฉุนมากเลยเดี๋ยวจะเติมน้ำไปนิดนึง เดี๋ยว ขออนุญาต เหงื่อเข้าตา นี่ขนาดใส่แว่นตาแล้วนะเนี่ย นี่ค่ะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะคะ นุ่มทุกอย่างของพี่ชื่นจะนุ่มหมดเลยค่ะ ถ้าใครที่ชอบใส่หน่อไม้ดองก็ได้เลยนะคะเนี่ย อันนี้มันจะเข้ากันแล้วใช่ไหมคะน้ำตาลอะไรเข้าแล้วแล้วพี่ชื่นจะ <coughs> มีตัวนี้เบรกลงไปหน่อย ผักผงชูรสเนี่ยค่ะ <coughs> โอ้ยถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้พี่ชื่นอยากจะเวลาเราเคี้ยวให้มันมีอะไรก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะคะแล้วก็เป็นเส้นใยดีต่อสุขภาพนะคะอันนี้โอ้ย ร้อน นี่ค่ะ ถ้ามันน้ำจะแห้งหรือยังไงเราก็เติมน้ำได้ค่ะเติมได้นิดหน่อย แต่พี่ชื่นจะให้เขาแบบว่า ถ้าอารมณ์ประมาณว่าจ้ำกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ดีเอ้ยข้าวสวยก็ดีข้าวเหนียวก็ได้ <coughs> งานนี้ถ้าไม่ชมกันก็ ใจดำแล้ว นี่ค่ะ อันนี้เราก็ พอแล้วใช่ไหมคะพอแล้วปุ๊บ คือมันเข้ากันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆคะนะคะ เนี่ย <coughs> ก็เข้ากันเยอะนะนะคะ ก็เข้ากันหมดแล้วนะคะเนี่ย นะเข้าหมดแล้วนะคะเนี่ย เข้ากันดีจังเลย โอ้โห ชามแตกแน่วันเนี้ย อ้าวเมนูเย็นนี้อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ไม่ทำไม่ได้แล้ว อันนี้พี่ชื่นจะปิดแก๊สก่อนเลยนะคะ ปิดแก๊สไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็มี นางเอกของเรื่อง โอ้ย ฉุนมากเลย นี่ค่ะ ใบกะเพรา อันนี้เป็นใบกะเพรา ใบกะเพราป่า คือมันอยู่ในป่าก็เลยเรียกใบกะเพราป่า แต่กลิ่นเขาจะรันจวนใจยิ่งกว่า <coughs> มันจะคนละอารมณ์กับที่เราไปซื้อมาเลยนะกะเพราตัวเนี้ย จะอารมณ์คนละอารมณ์เลยล่ะ อารมณ์อันนี้จะแบบ จะร้อนจะหอมจะฉุน นี่ค่ะ วันนี้พี่ชื่นจะทำแบบ ทำที่เรียกว่า เผ็ดกว่าทุกครั้งที่ทำนะคะ พริกขี้หนูก็เอาไปคั่วแล้วน่ากินน่ากินมาก แต่เพื่อนๆพี่ชื่นจะไม่ใส่ซอสหอยหรือว่าซอสอะไรเลยนะคะ แต่พี่ชื่นมีปลาร้าสับประจำตู้เย็นอยู่แล้วใช่ไหมพี่ชื่นก็เอาใส่ไปก้อนหนึ่ง ก้อนน้อยๆประมาณสักช้อนชาหนึ่งนะคะ โอ้โหน่ากินมากเลยอะโอ้ย โอ้ยโอ้ย ต้องหุงข้าวเยอะๆแล้ววันเนี้ย <laughs> นี่ค่ะ เนี่ย นะ น่ากินไหม น่ากินไหมน่ากินไหมหนูน่ากินไหมคะ ก็จานเล็กไม่พอซะแล้ว ต้องเปลี่ยนชามกระทันหัน นี่ค่ะ ชื่นจะเทเลย <coughs> โอ้โห เทเลยนะคะ เทเลยเทเลย หวาย อะไรกันเนี่ยเธอ ต้องรีบไปหุงข้าวแล้วล่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ผัดกะเพราไก่ ปีกไก่ ปีกไก่ ปีกไก่กลาง ปีกไก่ ปีกไก่กลาง แล้วก็ใส่ใบชะยาหน่อยหนึ่ง กินไหม น่ากินไหม นี่ค่ะ น่ากิน แล้วพี่ชื่นก็จะโรยกะเพราไปหน่อยนึง โรยกะเพราไปหน่อยนึง แล้วเราก็จะกินเครื่องกับเครื่องเคียงนี่ค่ะ ไข่เค็ม กินกับไข่เค็ม สุดยอด สุดยอด และนี่จ๊ะเอ๋ เจ้าเก่า อันนี้พี่ชื่นเอาไปอบเรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองกรอบ โทษ ขออนุญาตกินโชว์ นี่ค่ะ เทไปเลย นี่ค่ะ ดูความยั่วยวนของอาหารวันนี้ ขอโทษนะ <laughs> พี่ชื่นกินแคบหมูนี่ค่ะ รับรองสุดยอด ทานกับข้าวก็ได้ ทานเอาไว้เราทำบะหมี่ เราก็เอามาคลุกได้ หรือว่าได้หมดอะ มาม่า บะหมี่อะไรแบบเนี้ย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็มีแคบหมู เอาไว้ใกล้ๆกับไข่เค็ม อันนี้ไข่เค็มนะคะ ไม่ใช่ไข่ต้ม แล้วแต่เพื่อนๆจะทำไข่ฟูหรือว่า คือได้ทุกอย่างอะค่ะ อีกรอบนึงอะ น่ากิน น่ากิน หนูน่ากินไหม ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ชื่นนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ